ถูกเราจะได้ของรางวัลตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นของรางวัลที่ระลึกนะไม่แน่ใจว่าเอาไปแลกอะไรได้ แต่อาจจะเป็นของ
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกน่าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วครับท่านผู้ชมแย่นะครับ
Chegou a hora, solta o som.
ตอนนี้ผมก็แรงแดงนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำกิจกรรมใหม่สายฟรีนะครับท่านผู้ชมก็กดไปตรงนี้เลยครับ ตรงหน้ากิจกรรมแข่งขันนะครับเย่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็กดไปที่ลูกบาศก์ก่อนครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้นะครับการแข่งขันได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เราสามารถเลือกนะครับ ก่อนที่การแข่งขันจะจบอีกในอีกหกวันนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเชียร์ฝั่งไหนนะครับ นี่ก็คือการแข่งขันจะจัดออกเป็นฝั่งนะครับ ก็คือเราเชียร์ทีมไหนที่อยู่ในฝั่งไหน เราก็จะเลือกทีมนั้นนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็มีให้เราเลือกครับ ทั้งหมดนี่คือ map ที่หนึ่งครับ เราจะเชียร์ฝั่งไหนก็เชียร์ฝั่งหนึ่งนะครับ map ที่สองนะครับเชียร์ฝั่งไหนนะครับ map ที่สาม map ที่สามเชียร์ฝั่งไหน map ที่สี่เชียร์ฝั่งไหน map ที่ห้าเชียร์ฝั่งไหน map ที่หกเชียร์ฝั่งไหน เป็นการในการแข่งขันในแต่ละ map นะครับ ก็คือว่าเราสามารถเลือกเชียร์ได้ถ้าเกิดเราเชียร์ถูกฝั่งนะครับ เราก็จะได้รางวัลนะครับ ก็คือง่ายสองฝั่งนี้ก็คือเนี่ยทั้งสองทั้งสองฝั่งนี้คือเขาจะต้องแข่งกันนะครับในแต่ละทีมนะครับซึ่งเราสามารถเลือกเชียร์ได้นะครับ คือเป็นการสุ่มเชียร์ว่าฝั่งไหนจะเป็นฝั่งชนะนะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกถูกเราจะได้ของรางวัลตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นของรางวัลที่ระลึกนะไม่แน่ใจว่าเอาไปแลกอะไรได้ แต่อาจจะเป็นของดีอยู่นะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกฝั่งมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งซึ่งแล้วแต่คนจะเลือกนะครับ ซึ่ง map ที่หนึ่งผมขอเลือกเป็นเอ่อฝั่งนี้แล้วกันนะครับ เพราะมีทีม อี โว อยู่นะครับ map ที่สองก็ อี โว กับ อี พี แน่นอนครับผมเลือกฝั่งนี้แน่นอนครับ หลักๆผมเชียร์อยู่แค่ทีมไทยนะครับ ไม่ค่อยได้เชียร์ทีมต่างชาตินะครับ เพราะว่าผมเชื่อในความแข็งแกร่งนะครับของทีมไทยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีทีมไทยสองทีมผมเชียร์ครับ โอเคนะครับ map ที่สามก็เออเหมือนจะอยู่นี่หมดเลยทีมไทยเชียร์หมดครับเชียร์ครับ map ที่ห้าครับ จังหวะนี้คือไทยหมดเชียร์ครับ จังหวะนี้ยังไงครับ ที่หกนี่เชียร์ฝั่งนี้ครับคุณผู้ชมโอเค เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับภารกิจก็จบไปในวันนี้ครับรอการจบการแข่งขันนะเราถึงจะได้รางวัลนะครับ ต่อไปก็มาที่กิจกรรมไลค์นะครับ ตอนนี้เราจะได้สิทธิ์ในการเชียร์รางวัลรายวันนะครับ วันละห้าครั้งนะครับ ให้เราเลือกไลค์ทีมที่เราชอบที่สุดนะครับ ทีมไหนที่มียอดไลค์เมื่อเราเชียร์ได้ยอดไลค์ครบจำนวนนะเราจะได้ของนะครับ ตามกล่องนะครับที่ซ่อนไว้นะครับ ก็คือว่าของรางวัลจะได้จากการไลค์นะครับซึ่งไลค์เนี่ยคือต่อให้ไลค์ถูกก็ไม่ได้รางวัลเลยครับเป็นการส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาเฉยๆนะครับให้เราเลือกทีมที่เราชอบได้เลยนะครับ ซึ่งห้าไลค์แน่นอนว่าผมก็จะเชียร์ไปทาง อี โว เชียร์ก็อตแล้วก็เชียร์ อี พี นะครับ เพราะว่าเป็นทีมที่ผมชอบนะครับ หลักๆก็คือหนักไปทาง อี พี นิดนึงนะครับ เพราะว่าผมชอบ อี พี มากกว่านะครับ ก็จะเชียร์ อี พี สามนะถามว่าทำไมพี่เชียร์ อี พี สามยังเพราะว่าส่วนตัวพี่ชอบ พี เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับก็เลยแบบว่า ค่อนข้างที่จะชอบทีม อี พี นะครับอะไรอย่างนี้ส่วนกิจกรรมนี้ก็คือจะเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ว่าไลฟ์สดของ จี เอ็ม นะครับ live stream การแข่งขันแล้วเราเข้ามาดูในหน้านี้ครับเราถึงจะได้นะครับดูครบห้านาทีสิบนาทีเราก็จะได้ของรางวัลตามถ่ายทอดสดนะครับซึ่ง พอดีว่าช่วงที่ถ่ายทอดสดผมไม่ว่างก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับท่านผู้ชมก็เลยมาอัดตอนนี้แทนนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามารับของรางวัลกันได้นะครับท่านผู้ชมครับ กิจกรรมสายฟรีในวันนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้ครับสามารถเข้ามาเชียร์ได้ทุกวันอย่าลืมเข้ามาเชียร์ทุกวันนะครับท่านผู้ชมและที่สำคัญคือกิจกรรมตรงลูกโลกนะครับจุดไฟนะครับ ลืมกันไปยังครับท่านผู้ชมภารกิจรายวันจะมีไหมทำทุกวันนะครับซึ่งในแต่ละวันจะต่างกันออกไปนี่ ไม่สามารถรับได้นี่คืออะไรเนี่ย เล่นเกมกับเพื่อน สามเกมครับลงเล่นเกมกับเพื่อนหนึ่งเกมลงเล่นเกมกับเพื่อนสามเกมลงเล่นเกมแล้วก็ติดอันดับสามขึ้นไปนะหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำเลยครับคือวันนี้ผมเก็บแรงแล้วผมไม่ได้เล่นกับเพื่อนเลย พอดีว่าผมไปโซโล่มาครับเนื่องจากว่าผมค่อนข้างจะเข่งกับแรงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผู้ชมก็เลือกไปอื้อหือได้ซ้ำอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับถ้าได้ซ้ำบ่อยๆผมก็จะเอามาเลือกเอาได้นะครับเมื่อได้ครบเราจะได้ของรางวัลใหญ่ใช่ไหมครับ จุดวางพิเศษครับใช้เลยครับจังหวะนี้ นี่เนี่ยโดนแน่นอนครับจังหวะนี้ ก็เลยที่นี้ผมค่อยไปปั๊มเอานะภารกิจตรงนี้ก็อย่าลืมไปปั๊มกันนะก็ตอนนี้ก็แดงเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็ ขึ้นยากครับซีซั่นนี้ขึ้นแดงยากมากเลยครับก็แค่นี้ก็พอแล้วผมเอาแค่นี้ผมไม่เอาขึ้นมากกว่านี้ละ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแค่นี้ผมก็โอเคละเนอะสำหรับแรงในวันนี้นะครับก็ คลิปนี้จะจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยผมขอบอกก่อนสำหรับคนที่เป็นสายงัดหัวเล่นโหมด สี่ สี่ บ่อยๆนะครับ กล่องปืนใหม่มาแล้วท่านผู้ชมนี่ skin ปืนใหม่นะครับบวก damage แล้วก็บวกความแม่นยำแต่ที่สำคัญมี เอ็ม ห้าร้อยครับท่านผู้ชม น่าสนใจตรงกระบอกนี้นะถ้าเกิดใครสนใจมาสุ่มได้นะครับกล่องละสามสิบห้าเพชรนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้จริงๆนะ ไม่มีอะไรต่อนะครับท่านผู้ชมผมจะไปดูเมะต่อแล้วไปแล้วครับบ๊ายบาย